สวัสดีค่ะ วันนี้บอมาพบกับเพื่อนๆในวิดีโอ dupe High End แล้วก็ Drugstore นะคะ นั่นก็คือจะเป็นการมาแชร์สิ่งที่คล้ายคลึงกันที่ราคาแพงแต่สามารถที่จะไปหาได้ใน Drugstore หรือว่าในเครื่องสำอางที่มีราคาถูกลงมาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายตัวประมาณ 10 ตัวด้วยกันนะคะ ที่จะมาบอกเล่าในวันนี้ เอาล่ะ ถ้าใครอยากจะดูแล้วนะคะ ก็ ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ คู่แรกที่อยากจะพูดถึงก็คือจะเป็น High End อย่าง Burberry นะคะ รุ่น Fresh Glow Foundation นะคะ ตัวนี้โบใช้เบอร์ 26 Beige ส่วนตัวที่คล้ายมากๆ นั่นก็คือตัว L'OREAL LUMI MAGIQUE นะคะ ตัวนี้จะสีเข้มหน่อยเป็นสีเบอร์ N4 Beige นะคะ เนื้อคล้ายกันมากนะคะ มันจะมีshimmer เล็กๆ แล้วดูแบบทำให้ฉ่ำวาวด้วย ความติดทนนานโบยกให้ L'Oreal ติดทนนานมากกว่านะคะ ตัวนี้คือ Burberry เนี่ย แพงนะ โบซื้อมาในราคาประมาณ 42 ยูโรนะคะ แต่ว่า L'Oreal ราคาประมาณ 11 ยูโร คือต่างกันมาก สามารถจะซื้อตัวนี้ได้ประมาณ 3 อันกว่าๆเลยแหละ แล้วตัว Burberry เนี่ย คือเวลาที่เราซื้อเราจะต้องไปที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ และไม่ใช่ว่าทุกห้างจะมีเคาน์เตอร์ของ Burberry การหาซื้อง่ายกว่าต้องยกให้ L'Oreal เลยนะคะ ฉะนั้น fight คู่นี้ ระหว่าง BURBERRY Fresh Glow แล้วก็ L'OREAL LUMI MAGIQUE L'Oreal ชนะค่ะ แต่คล้ายกันมาก คือคู่ที่ 2 เป็นไฮไลท์นะคะ คือตัว Charlotte Tilbury Filmstar และ The Balm Mary Lou ตอนแรกโบไม่รู้ว่ามันเหมือนกัน หลังจากที่ซื้อ The Balm มาแล้วมา swatch ดูแล้วโอ้โห สีดูไม่ออกหรอกว่ามันเป็น Charlotte Tilbury หรือว่า The Balm แต่ว่าเหมือนกันมาก มีแค่นิดเดียวที่ไม่เหมือนกันคือ Charlotte Tilbury มันจะไปทางแบบพีชหน่อย และตัว The Balm เนี่ยจะสีอ่อนกว่านิดนึง แต่ว่าราคา ห่างกันเกิน <laughs> Charlotte Tilbury เนี่ยหายาก แล้วก็จะต้อง pre-order หรือไม่ก็สั่งให้เพื่อนๆซื้อมาจากอังกฤษอเมริกาใช่ไหมคะ แต่ว่า The Balm มีเคาน์เตอร์ที่บ้านเราราคาหลักร้อย และคุณภาพเทียบเท่ากัน เผลอๆ The Balm อาจจะแบบดีกว่าด้วยซ้ำแล้วมันจะติดทนนานมากกว่า คู่ที่ 3 เป็น Blush On นะคะ คือ Burberry และ NYX เปรียบเทียบกันได้ ตัวนี้เป็น NYX สี Dusty Rose และ Burberry สี Cameo Blush สี Cameo รวมแล้วคล้ายกันมาก แต่ที่ต่างกันนิดนึงคือ ตัวของ NYX จะสีเข้มกว่านิดหน่อย คือไม่เยอะ ถ้าแตะเบาๆก็คล้ายกันนะคะ คล้ายกันมาก มันจะโทนชมพูเนาะ Burberry แล้วก็ NYX คือจะ มีความสีมีแบบพื้นส้มมาบวกเพิ่มนิดเดียวแต่มันไม่เยอะมาก พอเวลาทาแล้วโอ้โห คล้ายกันจริงๆ และเนื้อละเอียดนะ ของ NYX น่ะ Blush On โบซื้อมา 3-4 อันนะคะ มาใช้เคยชอบแล้วก็เฮ้ยทำไมฉันไม่ลองซื้อสีอื่นมาลองบ้าง ก็เลยเฮ้ยมาเจอสีนี้ แล้วมันคล้ายคลึงกันกับ Burberry โบก็เลยเอามาจับเปรียบเทียบกัน คล้ายกันมากนะคะ ในขณะที่ Burberry ราคาประมาณ 35 ยูโร และ NYX ราคา 7 ยูโร โอ้โห 35 แล้วก็ 7 คือ 5 เท่าอะ แต่ด้วยความที่แพคเกจจิ้งเนาะเขาก็แบบนะหรูหราไม่กิ๊กก๊อกอะไรยังไง แต่เนื้อผลิตภัณฑ์และคุณภาพพอๆกัน มาในส่วนของตากันบ้างนะคะ Eye Primer ตัวนี้ Benefit Stay Don't Stray และ Essence เหมือนกัน แค่ต่างกันตรงที่ Benefit เนี่ยจะสีอ่อนกว่านิดนึง แต่ว่า ปริมาณกินขาดตัวนี้ปริมาณประมาณ 4 มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่าขนาดเต็มของ Benefit โบเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าประมาณเท่าไหร่ แต่ราคาต่างกันคือ ตัวนี้ประมาณ 2 ยูโรนะ แต่ว่า Benefit เนี่ยประมาณ 20 ยูโร คือต่างกัน 10 เท่าราคานะคะ ต้องไปเลือกกันเอาเอง คุณภาพพอๆกันโมลองเปรียบเทียบดีๆแล้วนะคะ คู่ที่ 5 เป็นอายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์แบบหมุนๆของ Dior Show Liner Waterproof และ Essence Long Lasting เหมือนกัน ประมาณเกือบ 90% ที่ต่างกันตรงที่ แน่นอนละราคาของ Essence ประมาณ 2 ยูโรนะคะ ไม่เกิน ของ Dior นี่ประมาณ 20 ยูโร และความทนทานเกือบเท่ากัน ของ Dior เนี่ยจะชนะ และคือเวลาที่เราทาไปเอามือถูๆไปมันจะไม่หลุด และที่สำคัญมีที่เหลาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้คือมันจะต้องมีที่เหลา และความนิ่ม Dior จะชนะคือจะนิ่มกว่า ถ้าพูดง่ายๆว่าไม่ได้อยากจะลงทุนอะไรมากมายก็ซื้อ Essence แต่ว่าถ้าอยากได้แบบความคงทนทั้งวัน แล้วก็พวกมีที่เหลาๆ แล้วก็แพคเกจจิ้งที่แบบโอเค ก็ไปที่ Dior คู่ที่ 6 จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ เมจิก ตัวแรกที่จะพูด เอาพูด High End ก็คือ Bobbi Brown และถูกลงมาคือของมีตัวนี้นะคะ จะมีขายที่ โบจำไม่ได้ที่ Loft ประมาณ 250 นะคะ แต่ว่า Bobbi Brown ซื้อมาในราคาประมาณ 30 ยูโร แพงนะ คุณภาพ โบยกให้มีดีกว่า ดีกว่าทั้งคุณภาพราคา แล้วก็ ความคงทน การล้างออกง่าย Bobbi Brown จะล้างออกง่ายกว่า แต่ตัวมีเนี่ยแปรงของเขาก็จะแบบนิ่มแล้วเขียนง่ายกว่า ถ้าให้เลือก 2 ตัวนี้นะคะ ระหว่างมีและ Bobbi Brown โบเลือกมีค่ะ ถูกกว่าแล้วก็ดีกว่าติดทนนานกว่าด้วย มาสคาร่าโบจะมี 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือคู่แรก จะเป็นของ Essence และ Lancome เนาะ Essence ตัวนี้คือ Essence Lash Princess แล้วก็ Lancome Hypnodrama นะคะ ใช้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันตรงที่ความคงทน ตัว Hypnose จะคงทนมากกว่า แล้วก็จะขนตาจะไม่แบบร่วงระหว่างวัน ของ Essence เนี่ยมันจะอยู่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าหลังจากเราทาไป 5-6 ชั่วโมง มันก็ยังอยู่ แล้วราคามันก็ต่างกันนะ ตัวนี้ประมาณไม่เกิน 2 ยูโร แต่ Lancome นี่คือประมาณ 25 ยูโรนะคะที่นี่ ถ้าให้โบเลือกระหว่าง 2 ตัวนี้นะคะ ก็คงจะเลือก Hypnose แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆที่แบบเอ้ยไม่ต้องการที่จะให้อะไรอยู่คงทนทั้งวัน แต่ว่าอยากจะลองให้แบบให้มีขนตาที่งอนหนาไปลอง Essence ได้นะ มาสคาร่าคู่ต่อไป ตัวนี้จะเป็น The Body Shop นะคะ Super Volume และ Chanel The Volume คือทั้งสองตัวนี้จะเพิ่ม Volume เหมือนกัน และ จะบอกว่า ปริมาณ ของ The Body Shop เนี่ยเยอะกว่าคือ 10 มิลลิลิตร แต่ว่า Chanel เนี่ยใช้เร็ว ใช้หมดเร็วมาก 6 มิลลิลิตรเท่านั้นเองนะคะ เขาทั้งสองตัวนี้ทำงานดีพอๆกัน พอๆกันเลย คือแบบ ต่างกันตรงที่ราคา และอยากจะบอกว่าอยากจะเอนเอียงไปทาง The Body Shop เพราะว่าขนแปรงของเขาเนี่ยมันจะซอกซอนได้มากกว่า และเวลาที่เราดึงออกมา มันจะไม่ค่อยมีพวกเศษ เจลมาสคาร่าติดตรงที่ปลายแปรงด้วย ซึ่งของ Chanel เนี่ย แปรงของเขาจะแบบสั้นๆกว่า ส่วนแปรงของ The Body Shop เนี่ยมันจะง่ายกว่าสำหรับคนที่มีขนตาสั้นจริงๆ แล้วมันจะเพิ่ม volume ด้วยนะคะ volume ตัวไหนเพิ่มมากที่สุดของ Chanel จะเพิ่มมากที่สุด แต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากมายเวลาที่เราใช้ ถ้าสมมุติว่าโบทา The Body Shop ประมาณ 3 รอบ มันก็จะเท่าๆกันกับทาของ Chanel ปัดประมาณ 2 รอบก็เท่าๆกันนะคะ คือไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่ว่าโบชอบของ The Body Shop ตรงที่เรามีขนตาสั้นแล้วมันจะซอกซอน เสร็จปุ๊บมันจะ แยกขนตาของเราให้แบบเป็นเส้นๆ เรียงตัวสวยธรรมชาตินะคะ คู่สุดท้ายจะเป็นลิปกลอสลิปกลอสตัวนี้น่าสนใจ มันเป็นลิปกลอสที่สีคล้ายคลึงกันมาก แต่ต่างกันตรงที่ราคาสุดขั้ว มาพูดของ Chanel Dior Lip Chanel Lip Gloss และ NYX นะคะ ตัวนี้สีคล้ายกันมาก ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 179 นะคะ ส่วน NYX เป็นสีเบอร์มา Barber Blondie คล้ายกันแต่ว่าของ NYX จะออกชมพูมากกว่านิดนึง แล้วก็ pigment ดีกว่าไม่เหนียว ส่วน Chanel จะเหนียวกว่านะคะ แต่ไม่เชิงแบบโอ้โหเหนียวซะมากมาย แต่มันก็เหนียวกว่า เวลาที่เราจะใช้อันไหนสนิทใจคือเป็นของ NYX จะแบบใช้ชอบใช้มากกว่า แล้วก็ให้สีที่ ชัดเจนมากกว่าด้วยนะคะ ตัวนี้ 8 มิลลิลิตร ส่วนของ Chanel 5.5 มิลลิลิตร ได้ขนาดเยอะกว่าด้วย ในราคาที่ถูกกว่า NYX โบซื้อประมาณ 5 ยูโรนะคะ ส่วน Chanel ตัวนี้โบซื้อประมาณ 25 ยูโรค่ะ ก็หมดไปแล้วสำหรับสิ่งที่เอามาเปรียบเทียบกันในวันนี้นะคะ หวังว่าสาวๆจะชอบกัน แล้วก็ไปเลือกซื้อในสิ่งที่คุณพอใจจะซื้อในสิ่งที่มาเปรียบเทียบวันนี้โบก็พูดในความคิดเห็นของโบนะคะ แนะนำให้ไปลองกันก่อนว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละคนใช้ก็คือไม่เหมือนกันเนาะสภาพหน้าสภาพผิวนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เลือกซื้อในสิ่งที่ถูกใจถูกราคาแล้วก็อยู่ในงบประมาณค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย